ครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Visa Speedy King One วันนี้จะมารีวิว VCD Concert เก่าเก็บเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ The Star Wars Concert นะครับ ที่มารีวิวเพราะว่ามีคนขอใน Messenger ส่วนตัวมานะครับ ดูว่าบนปกมีอะไรนะครับ ขออภัยที่รีวิวช้าหน่อยเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ มุมบนขวาบนจะมีสัญลักษณ์คำว่าเดี๋ยวโฟกัส มุมขวาบนจะมีสัญลักษณ์คำว่า VCD Live Concert มีรูปสปอตไลท์นะครับ มีสีเทาด้วยนะครับ อันนี้เป็นตรงกลางชื่อคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้มีศิลปิน The Star จะมี แกมพิชานีรุสุปรุตบีบีสุกฤตเอ็มกรพอัตพลนะครับ อาอัตพลจิวปิจิวปิรนุช นิกแล้วก็สนหรือนายสนนะครับ อันนี้โฆษณาโดย สปอนเซอร์โดยเมืองไทยประกันชีวิตฮอนด้าเกียนเคียโลโก้ อี อาร์ พี จี เอ็ม แกมมี่ลูกยิ้มนะครับ เอ็ม จี เอ Exact วงคอนเสิร์ต โอลี่อนุญาตให้ใช้ความบันเทิงภายที่พักอาศัยครับ วี ซี ดี คูณสาม ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ตัว G นะครับ สารปกจะเป็นเลข สารปกไม่มีอะไรครับ มันเป็นชื่อคอนเสิร์ตนะครับ ข้างๆเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็จะมีรายชื่ออยู่แผ่นหนึ่งแผ่นสองที่เขาแสดงนะครับ ว่ามีอะไรอะไรบ้างให้ไป ดูเอาเองนะครับ เอ่อ Official Website G-Member นะครับ ผลิตวันที่ หนึ่งมีนาสองห้าร้อยห้าสิบสองจำหน่าย ยี่สิบเจ็ด มีนาสองจำนวน สามแผ่น สามสิบเอ็ด สามสิบแปด แท็ก วิธีใช้เพื่อชมและฟัง อันนี้เป็นเลขรหัสแผ่นนะครับ สงวนลิขสิทธิ์มีนาปี ห้าสอง Epic One Cavity Power Color VCD Concert ภาษาไทย ความยาวในการเล่น Runtime คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาที Compact Digital Video VCD Concert สามคูณสาม คือ สาม แผ่นนะครับ สามารถเล่นอะไรได้บ้าง อันนี้มี บาร์โค้ดแล้วก็ Copyright Stamp นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์ Exact จี เอ็ม Grammy และจัดจำหน่ายคือ จี เอ็ม Grammy แล้วก็ผู้ผลิตด้วยนะครับที่อยู่ของเขานะครับ อันนี้คำเตือนภาษาอังกฤษนะครับ มี Compact Digital Audio ด้วย อันนี้ก็คือ Audio คือ ซี ดี Audio นะครับ อันนี้ เอ็ม จี เอ นะครับ ใบอนุญาตจะเป็นกทศูนย์ศูนย์ห้าสี่เก้าทับห้าสองนะครับ VCD Concert เอ้ย VCD บันทึกการแสดงสด The Star Concert นะครับ หมึกสีน้ำเงินอนุญาตกรุงเทพนะครับ ผู้รับรองสำเนานะครับ มีเว็บไซต์ Grammy Exact และ Scenario นะครับ อันนี้จะภาพ ภาพเราเดอะสตาร์ศิลปินต่างๆนะครับ เก็บจะมีดิวนิวเอิร์นต้นนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะร้องเพลงอะไรสักอย่างนะครับ ให้เขาดูเอาเองนะครับ ใครมีแล้วนะครับ แผ่นหนึ่งจะเป็นรูปดาวนะครับ เนี่ย จะมีแผ่นที่เท่าไหร่ ชื่อคอนเสิร์ต เลขรหัสแผ่นกับใบอนุญาตนะครับ แล้วก็มีคำเตือนภาษาอังกฤษนะครับ ดาวอยู่ตรง กลาง กลางสักกลางขวานะครับ สภาพแผ่นก็ มีรอยเยอะอยู่นะครับ แต่ดู ดูได้ปกตินะครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมาก เป็นโลโก้ เป็น สัญลักษณ์ของดาวนะครับ ของ The Star นะครับ อ่ะ แผ่นสองจะเป็นดาวไว้มุมบน ขวานะครับ เหมือนเดิมครับ ไปดูเอานะครับ อ่ะ ก็มีรอยอยู่นะครับ แต่ก็ดูได้เช่นเคยครับ ทุกอัน แผ่นสาม ดาวไว้มุมขวา มุมซ้ายนะครับ ก็มีรอยอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเล่นเพลงจังหวะหัวใจนะ เนี่ยดู เดี๋ยวดูตัวปกในนะครับ นี่คือหน้าปกนะครับ อันนี้จะเป็นภาพรวมของคอนเสิร์ตว่ามีอะไรบ้างตามนี้นะครับ อาจจะมีพี่พี่สนนายสนนะครับ พี่อาร์ พี่บี พี่รุจนะครับ พี่จิ๋ว พี่แก้ม พี่เอ็ม พี่นิกนะครับ อันนี้ภาพรวมต่างๆมากมายนะครับ ตรงกลางนะครับ อ่า อันนี้เครดิตผู้มีส่วนร่วมในการทำคอนเสิร์ตนี้ใครบ้างครับ อาจจะมี special คือคณะร้องประสานประสานเสียง โรงเรียน เซนต์จอห์นนะครับ อันนี้ให้ไปดูเอานะครับ ซึ่งข้อแตกต่างที่จริงก็คือเนี่ย ตรงนี้ครับ Mastering Surround ห้าจุดหนึ่ง นะครับ Digital Audio N ห้าจุดหนึ่ง Mix Down ห้าจุดหนึ่ง จริงๆก็ต้องใช้ควรเป็น ดี วี ดี นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ จะแปลกเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ต้องควรใส่เป็น ดี วี ดี เท่านั้นนะครับ อันนี้จะแปลกมากนะครับ ขอให้ไปดูเอาเองนะครับ อ่า ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้เป็นรูปดาวนะครับ โลโก้นะครับ ก็จบกันไปแล้วการรีวิว VCD Concert นี้นะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ